เออดูฝั่งนู้นลูกไปฝั่งนู้น
ยัง เอาละครับตอนนี้
ช่วยดูใช่ไหม
หนี ตอนนี้ อย่าออกนะครับอย่าออกจากสีเหลืองเด็ดขาด ไอ้นี่ บางคนเหยียบหัวไป ตอนนี้เหลือผู้อยู่รอดประมาณเท่าไหร่ครับพี่โชค7 คน7 หรือ 10นะครับ10 คนไหม โอ้โหตอนนี้ ตึงกันมากเลยครับตอนนี้ ใครจะเป็นผู้รอดชีวิตหนึ่งเดียวเท่านั้นหนึ่งเดียวเท่านั้นครับผม
แล้ว
เอาแล้ว บางคนไล่วิ่งไล่เหยียบก็ไล่เหยียบบางคนหนีก็หนีอย่างเดียวเลยตอนนี้ เอาตัวรอดให้ได้เร็วหนึ่งเดียวเท่านั้นครับเร็ว
ขึ้นมา เคนมาเคน
พยายามไม่ออกจากวงกลมนะครับ
เร็วเคน
ครับ เอาสองคนสุดท้ายเท่านั้นนะครับ
สองคนสุดท้ายสองคนสุดท้าย
ใครเป็นผู้รอดสองคนสุดท้ายครับ เอาละ ปื้มเดินหลบก่อนนะเนี่ยปื้มบอกขอกันไว้ก่อน ไม่เอาลูกโป่งลูกขึ้นขานะครับ ไม่เอาลูกขึ้นนะ
เอาละครับ เอาละครับเคนโดนอะตอมนะครับ เอาละครับ โอ้ โอ้ อะตอมออกนะครับตกรอบนะครับโอ้โห ตอนนี้เหลือออกัสกับมอร์ฟีนนะครับ แล้วก็การ์ตูนทีมเคนเจมส์ปื้มนะครับ เอาละครับ เอาละครับ โปรแกรมไปที่สอง เอาละครับ
สองคนสุดท้ายใครจะเป็นผู้รอดนะครับ เอาละตอนนี้
นี่
มีเคนเท่านั้นนะครับที่เหลือ
ปื้มเหลือสองลูกนะครับปื้ม
ปื้มเหลือสองลูกนะครับ
เอายังไงจะเอาปื้มไหมจะเอาปื้มไหม
เหลือสองเดียว
เอาปื้มไหม
ปรับกฎใหม่แล้วนะครับตอนนี้เราจะบีบวงให้แคบลงนะครับประมาณปึ๊บ
ปื้มมา
เหลือครึ่งวงกลมเท่านั้นนะครับแต่ยากลงนะ
คือวงกลม
ไม่เอาโป่งลูกขึ้นนะครับ
ระวัง ไป
เอาแล้วนะครับ เอา
เอาละครับ จับได้ครับเคน ตกของรอบไม่อยู่ว่าใครออกจากนอกเขตคือผู้ตกรอบเรียบร้อยนะครับตอนนี้เหลือประมาณ6คนสุดท้าย
ตอนนี้เป็นแบบชู
6 คนสุดท้ายเอา2คนเท่านั้น คัดออก4คน ตายแล้ว
คิดออกนะครับ
เอาละครับตอนนี้เหลือ5คน5คน
เอาละครับ
ชุดโตวอร์มเลยนะครับชุดโตวิ่งวอร์มเลยนะครับ
โอ้ย ตูนออกนะครับผม
ไม่เป็นไรผมซ้อมมาใหม่
ตอนนี้เหลือ2-2นะครับ2ครับ 2-2
เอาละครับตอนนี้ จะมีการหักหลังใครไหมหรือจะเป็นกรุ๊ปทีมไล่ต้อนใครคนหนึ่ง
เอาละครับพี่ออกัส หยอก
เรามาดูกัน
เอาละครับตัวนี้ มอร์ฟีนกับเจมนะครับแล้วก็ออกัสกับปื้มนะครับ โอ้โห พี่เจมครับเจมจะไล่นะครับ
ตอนนี้เหลือ3คนนะครับ
3 คนนะครับ
ใครจะเป็น เดี๋ยวเราฟัง คำบรรยายจากน้องอะตอมนะครับ
เอาละครับผมโอ้ครับตอนนี้ครับ
โอ้ครับ ตอนนี้ครับมอร์ฟีนพี่ออกันนะครับโอ้ตอนนี้คู่ดุเดือดมากเลยครับ
เอาละครับ เอ๊ะครับรองเท้าใครหลุดนะครับผม
ปื้มจะเข้าไหมครับจังหวะนี้ปื้ม
โอ้ย
ปื้มมาเหยียบไม่โดนเลยนะครับปื้มมาโอ้จังหวะนี้
โอ้ยเหมือนดูมวยเลยครับ
ตอนนี้ครับเหลือคนละหนึ่งหัวใจเลยนะครับ
เอา แล้วครับพี่ออกัสโมโหแล้วนะครับ
มอฟีจะเอาใครครับ
ปื้มนะครับปื้มจะเข้าพี่ออกัสแต่พี่ออกัสหลบได้นะครับ
ตอนนี้นะครับมีแต่คนเข้าพี่ออกัสนะครับมีแต่คนเข้าพี่ออกัส
เอาละโอ้ย นะครับ2 รุม 1นะครับ
มอร์ฟีนกับปื้มนะครับร่วมมือกันนะครับ
ร่วมความดีเอง
เอาพี่ออกัสนะครับเอาพี่ออกัส
โอ้ยดังมอร์ฟีนนะครับสะดุดล้มนะครับ มาดูกันนะ ลงเท้าลูกพี่ออกัส เอาละครับจังหวะนี้พี่ออกัสกับมอร์ฟีนปื้มไปกลางเหยียบได้นะครับ พี่ออกัสโดนลุมเลยนะครับจังหวะนี้โอ้โห ปื้ม ปื้มข้างหลังนะครับ อะไรนะครับคุณ เอาละครับ30
20 วิแล้วนะครับ 30 วิมาดูกันนะครับว่าใครจะ
30 วิสุดท้าย
30 วิสุดท้ายแล้ว
เก็บตัวเก็บตัวเลยครับเก็บตัว แกใส่ด้วยครับแก 15
เหยียบบ้างเถอะ ครับครับอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วนะครับตรงนี้ เอาละครับ เหยียบโอ้ลืมแล้วนะครับไม่มีใครเหยียบได้เลยนะครับ โอ้หมดเวลา
เอตบมือด้วยนะครับ
เยี่ยม